วันนี้เราเดินทางกันมาที่นครนายก จุดหมายคือร้านแดงแกงป่า แต่ร้านปิดบ่าย 3มาไม่ทัน เลยเปลี่ยนหมายมาที่ร้านครัวลุงกั้ง ร้านนี้ก็ search ใน Google อะนะ พิมพ์ว่าอาหารป่าร้านนี้ก็ขึ้นมาอันแรกเลย ก็เลยมาลองกินดู ร้านก็เข้าซอยมาลึกอยู่นะ ขับตามป้ายเข้ามาเรื่อยๆฮารีสวัสโดฮัลโหลสวัสดีพบกับ Activity EP ที่ 60 ครัวลุงกั้ง นี่ร้านนี้เขาบอกว่าไม่แน่จริงไม่อยู่ในซอยนะ เดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่าแน่จริงอะเปล่า อันนี้คือเมนูแนะนำของทางร้านนะ ต้มยำปลาคังน้ำใส อาหารเขาก็ออกมาเร็วนะ สั่งปุ๊บมาปั๊บเลย รสชาติของน้ำต้มยำก็พอใช้ได้ เนื้อปลาคังนี่สดมากทำได้ดีไม่คาวเลย เมนูต่อมาคือปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม ปลาเนื้ออ่อนนี่ก็ทอดมากรอบเกินไปอ่ะ คือมันก็กินได้ทั้งตัวนะ แต่ว่ารสชาติของปลามันหายไปหมดเลย จานต่อมามาร้านอาหารป่าต้องสั่ง ผัดเผ็ดปูมา
เอ้ย หมูป่า
จานนี้คือสามชั้นทอดน้ำปลานะ แต่หน้าตาเหมือนหมูชุบแป้งทอดมากกว่า รสชาติไม่เหมือนที่เคยกินเมนูนี้ที่ร้านอื่น จานนี้คือเนื้อกวางผัดพริกไทยดำ มีความคล้ายเนื้อวัวนะ แต่ว่าเหนียวสู้ฟันกว่า เมนูที่เราสั่งในวันนี้ก็เป็นเมนูแนะนำเกือบทั้งหมด ก็ได้คำตอบแล้วว่าไม่แน่จริงไม่อยู่ในซอย <laughs> วันนี้ร้อนไปกาสวัสดีครับ